วันนี้พี่วีจัดรถผู้บริหารน่าใช้ของค่าย Honda ให้ 1 คันนะครับ เจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech รถปี 19 สีบรอนซ์เงินคันนี้ รถตัวท็อปๆไม่ได้เยอะ จัดให้กับพี่ๆ ที่อยากได้รถผู้บริหารใช้งานดีๆ โดยเฉพาะสาวก Honda ไม่ควรพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีเพชรยนต์เองนะครับ วันนี้อยู่กับพี่วีที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 เสรีไทย 95 มุ่งหน้าแยกเมนบุรีนะครับ วันนี้พี่วีมีรถมาแนะนำนำเสนอ 1 คัน นั่นก็คือเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 19 เลขไมล์การใช้งานอยู่เพียง 100,000 กับ 5,000 โล รถคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถผู้บริหารน่าใช้ออปชั่นแน่น มีมาให้กับพี่ๆแน่นอน ในราคาเพียง 869,000 คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 พี่ๆท่านใดที่อยากได้รถเก๋งใช้งานตัวท็อปๆและเป็นรถใช้งานดีๆของเจ้าตลาดแบรนด์ Honda รบกวนติดตามคลิปนี้ของพี่วีเลยนะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆ เพราะว่ารถตัวท็อปๆแบบนี้มีเข้ามาให้แล้ว และเป็นสีบรอนซ์เงินที่ต้องบอกว่าสวยปิ๊งพร้อมใช้แน่นอนนะครับ ด้านหน้าของเจ้ารถ Honda Hybrid Tech ตัว 2.0 ปี 19 คันนี้เห็นไหมว่าโลโก้ Honda H-Mark สีโครเมียมสภาพสวยเลย รถคันนี้ด้วยออปชันที่บอกแล้วนะครับว่าเป็นตัวท็อปๆกล้องรอบคัน 360 องศา มีมาให้แล้วครบเลย ด้านหน้าชุดโครงสร้างด้านหน้านะครับผมไฟหน้าเป็น LED Full แล้วนะครับผม LED ทั้งไฟตัดหมอกและไฟหน้า ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าครบสวยปิ๊งเลยนะครับผมในส่วนของตัวชุดกันชนหน้า เป็นการตัดในส่วนของตัวสีโทนสีที่เป็นสีดำ gloss black ตัดกับตัวชุดกันชนหน้าที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมตัวนี้ด้วยลักษณะของการใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้แล้ว ระบบความปลอดภัย Honda Sensing จัดมาให้แบบเต็ม full option แล้วสำหรับรถคันนี้พร้อมใช้สำหรับพี่ๆแน่นอน ในส่วนของตัวด้านข้างครับผมล้อแม็กเห็นไหมว่าเต็มซุ้มแบบนี้ครับล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว ลายใบพัดแบบนี้นะครับ สภาพสวยเลย ปัดหน้าเงาเงาแบบนี้บนในส่วนของตัวล้อที่เป็นสีเทาเมทัลลิกนะ ปัดสีเงาเงาเห็นไหมครับว่าล้อแม็กสภาพสวยรัดมากับยาง Bridgestone Turanza พร้อมใช้งานเลยโลโก้ไฮบริดของรถคันนี้นะครับ ติดตั้งบริเวณแก้มซ้ายและแก้มขวาแบบนี้อยู่ครบแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้า พี่วีพาไปชมครับผมโครงสร้างเดิมๆ สวยๆ ที่ทุกคนตั้งตารอคอยนี่โลโก้ Honda อยู่ครบๆเลยนะครับ กระจกบานหน้ายังเป็นกระจกบานหน้าแท้นะ ยังไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับผมขยับมาดูด้านข้างนิดนึง เห็นไหมว่า มีการออกแบบให้เป็นทรงสปอร์ตสวยมากๆนะ ตัวนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวามาให้แล้วด้วย และในส่วนของตัวสีก็เป็นสี two-tone ตัดระหว่างสีดำกับตัวสีบรอนซ์เงินของตัวรถนะครับ ตัวนี้ Lane Watch มีมาให้เช่นกันแน่นอนในส่วนของตัวออปชันรถนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ครับผม มือเปิดเป็นโครเมียม Keyless Smart Entry แบบนี้กระจกรอบคันเป็นกระจกโตโยฮอนด้าแท้รอบคันมานะครับ รถไม่มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มานะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ติดก็สวยและใช้งานดีด้วยนะครับ สภาพกริบทั้งคัน พี่วีจับให้ดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะ เห็นไหมไฟท้ายเดิมๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวลักษณะการออกแบบดีไซน์ในส่วนของตัวเส้นสายของเจ้า Honda Accord Hybrid Tech 2.0 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามลงตัวจริงๆ ทั้งด้านนอก ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างทุกอย่างนะครับ จบหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังก็ไฟท้ายเดิมแท้ LED แบบนี้มาให้ครบเลยนะครับ โลโก้ Accord อยู่ครบ โลโก้ Honda H-Mark อยู่ครบ ลักษณะของตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งรอบคันแบบนี้มีมาให้ จะสังเกตได้นะครับว่าลักษณะของงานเส้นสายของเจ้า Honda Accord Hybrid Tech พี่วีจับให้ดูนะ นี่เห็นไหมมีในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมนะครับ วิ่งตั้งแต่ท้ายรถจนไปถึงด้านหน้าด้านข้างรถ ด้านหน้ารถเห็นไหมว่าลักษณะการออกแบบดีไซน์ของเจ้า Honda Accord เนี่ยใส่ใจรายละเอียดทำให้รถมีความมีมิติหรูหราและดูเส้นสายเห็นไหมนี่ การออกแบบเส้นสายของเจ้า Honda Accord ถือว่าเป็นการออกแบบที่smooth สวยงามลงตัวมาก ๆ แน่นอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังหารถผู้บริหารใช้งานดีๆนะ โดยเฉพาะเป็นสาวกของเจ้า Honda อยู่แล้ว รับประกันได้เลยนะครับว่าเจ้า Honda Accord ตัว 2.0 Hybrid Tech ตัวนี้ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอน เนี่ยด้านท้ายเห็นไหมลักษณะโลโก้ของตัว Hybrid อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ แล้วในส่วนของตัวด้านหลังมีการติดในส่วนของตัว wing ตูดเป็ดตัวนี้มาให้แล้วเห็นไหมสีเดียวกับตัวรถเลย ช่วยหลักในส่วนของอากาศพลศาสตร์ได้ดีมากนะครับ ขับแล้วลักษณะของการปรับในส่วนของตัวองศาของแรงลมตัวนี้ช่วยได้เยอะด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างเส้นสายสวยแบบนี้ทั้ง 2 ด้านแน่นอนนะครับ ตัวรับสัญญาณตัวนี้เป็นครีบฉลามมีมาให้ในส่วนของตัวท้ายรถนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้ครบแบบนี้เลย พร้อมใช้แน่นอนสำหรับเจ้ารถ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech นะครับผมนี่ให้ดูในมิติของตัวรถนะ ตัวนี้ระบบล้อนะครับ การห้ามเบรกจะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วพร้อมใช้เลย ในส่วนของตัวล้อแม็กก็อย่างที่แจ้งไปขอบ 18 นิ้ว เต็มซุ้มแบบนี้เลยครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ รัดมากับยาง Bridgestone พร้อมใช้งาน ขออนุญาตเปิดโชว์ในส่วนของตัวพื้นที่มิติเบาะแถวที่ 2 ด้านหลังนิดนึงนะครับ ให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมครับว่าประตูเปิดได้กว้างมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่นั่งโดยสารด้านหลัง ผมบอกเลยนะ Honda Accord เนี่ยเข้าไปนั่งด้านในอย่างกับนั่งโซฟาในห้องนั่งเล่นของบ้านของคุณลูกค้าเองเลยนะครับ มิติห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยแผงข้างประตูเน้นโทนสีดำรับกับตัวเบาะหนังภายในที่เป็นเบาะหนังสีดำด้วย แล้วลักษณะของตัวแผงข้างประตูนะครับ มีการตกแต่งในส่วนของตัวลายไม้ที่เป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะ เห็นไหมลักษณะเส้นสายของเจ้า Honda Accord ออกแบบมาได้สวยสดงดงามแน่นอนนะครับ กระจกเป็นออโต้4บานเลยเรียบร้อยและข้อพิเศษครับผมนี่เกี่ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังมีในส่วนของตัวม่านหลังที่เป็นแมนนวลแบบนี้มาให้นะครับผม 2 บานนะครับ มีมาให้ครบเลยแบบนี้ ขยับเข้ามาดูในต่อในส่วนของตัวเบาะด้านในอย่างที่พี่วีแจ้งไปนะว่าเบาะด้านหลังของเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid Tech เนี่ยอย่างกับโซฟาภายในบ้านจริงนี่เห็นไหมพื้นที่มิติด้านในนะครับ หัวหมอนตัวนี้มีมาให้ครบนะ belt รองรับในส่วนของจุดล็อกคาร์ซีทสำหรับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ มีมาให้เลยนะครับสองฝั่งแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่มิติภายใน ตัวนี้ข้อพิเศษลืมบอกไปนะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวพรม 3D มาให้แล้ว แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานดีมากๆ ตัวนี้จัดมาให้เต็มเลยรอบคันมีมาให้แล้วด้วยนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังก็แอร์มีมาให้ 2 จุดแบบนี้นะครับ แอร์ด้านหลังแล้วก็จุดชาร์จในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือมีมาให้ครบหมดแล้ว เบาะเป็นไฟฟ้าปรับองศาได้แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ฝ้าด้านในเห็นไหม LED นะครับ บริเวณในส่วนของตัวฝ้าเพดานนะครับ มีมาให้แล้ว แล้วก็พื้นที่มิติของตัวฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสะอ้านสีครีมมีมาให้ครบเลยนะครับ หัวน็อตทุกจุดนะครับ พี่วีบอกแล้วนะว่ารถของบริษัทเพชรยนต์เป็นรถที่เราตรวจสอบตรวจเช็คมาแล้วนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับผมทุกอย่างเราเดิมแท้มาพยายามคัดให้คุณลูกค้าเดิมแท้แบบนี้ทุกๆคันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มั่นใจแหละบางทีพี่วีก็ไม่ได้เปิดให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับกระดูกงูไม่ได้ดึงให้ดูนะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่ารถเรามีทีมจัดซื้อตรวจสอบให้แล้วนะครับ ตัวนี้ได้รายละเอียดมาค่อนข้างสวยเดิมแทบทุกคันผมบอกเลย ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมให้ดูนี่มิติของประตูบานหน้าก็กว้างและใหญ่มากๆนะครับ เปิดเข้าไปนั่งสบายมากนะครับผมขึ้นลงเนี่ยรับประกันได้เลยว่าปัญหากับการมีมิติที่เปิดประตูได้ค่อนข้างแคบอันนี้หมดไปแน่นอนนะครับเพราะเปิดได้กว้างจริงนะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านในครับผมฝั่งที่เป็นฝั่งคนขับนะลักษณะของตัว การปรับองศาของเบาะสามารถทำได้ง่ายมากเพราะมันเป็นเบาะไฟฟ้าใช่ไหมมีดันหลังให้ด้วยมีครบเลยนะครับในส่วนของตัวมิติด้านในก็นี่ให้ดูในส่วนของตัวแผงข้างก่อนนะครับเดี๋ยวข้ามแผงข้างไปไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมีออปชันที่ซ่อนอยู่กับรถคันนี้นะครับนี่เห็นไหมกระจกเป็นออโต้4บานนะเรียบร้อยพร้อมใช้มาให้แล้วในส่วนของตัวลักษณะของตัวการปรับกระจกก็ปกติครับมีทั่วไปแต่ในส่วนของตัวรถคันนี้มีการปรับในส่วนของตัว Memory Seat มีมาให้แล้ว2ตำแหน่งนะครับผม2ฟังก์ชันนะครับผมสามารถบันทึกได้2ระดับนะครับผมในส่วนของคุณลูกค้าที่บางคนคุณสามีใช้คุณภรรยาใช้การปรับองศาของตัวเบาะไม่เท่ากันตัวนี้ออกแบบตอบโจทย์มาให้แล้วนะครับสำหรับการปรับแต่งในส่วนของตัวพื้นที่การนั่งขึ้นอยู่กับการใช้ปรับรีโมทในแต่ละดอกนะครับกุญแจรีโมทมี2ดอกใช่ไหมก็จะปรับในส่วนของตัวองศาเบาะล็อกตามกุญแจที่เราใช้นะครับผมว่ามันจะเป็นดอกที่1หรือดอกที่2นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบนี้นะครับเป็นหนังเดิมนะจากโรงงาน Honda แล้วก็ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัดและหน้าจอวิทยุนะครับผมซ้ายขวาแบ่งแยกกันชัดเจนนะตัวออปชันเมนูต่างๆก็สามารถควบคุมผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับในส่วนของตัวด้านขวาเนี่ยสามารถล็อกความเร็วของรถคันข้างหน้าได้ด้วยป้องกันการออกนอกเลนมีมาให้ครบแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว Honda Lane Watch ก็สามารถกดเปิดดูได้จากตัวก้านวัดที่ตัวพวงมาลัยแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ขยับเข้ามาดูในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุครับผมจอทัชสกรีนมีมาให้ลิงก์กล้องถอยกล้อง360องศาสะท้อนขึ้นจอแบบนี้มีมาให้แล้วชุดแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะครับชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้หุ้ม ตัวหนังแบบนี้มีมาให้นะครับการปรับโหมดในส่วนของตัว Sport Mode Eco Mode มีมาให้ EV Mode มีมาให้นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวเบรกไฟฟ้าเบรกโหมมีมาให้ครบชุดแบบนี้เลยขออนุญาตกดสตาร์ทให้กับคุณลูกค้าได้ลองชมในส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัดของรถคันนี้สักนิดหนึ่งนะว่าหน้าจอมาตรวัดของ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech สวยงามขนาดไหนนี่ครับผมโอ้โหเห็นไหมจอมาตรวัด TFT แสดงผลการใช้งานของตัวหน้าจอสวยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับกราฟิกต่างๆถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามลงตัวเลยมีการเล่นในส่วนของตัวเข็มที่เป็น ดิจิตอลกับอนาล็อกผสมผสานกันนะครับแล้วก็ขยับมาดูในส่วนของตัวหน้าจอ วิทยุสักนิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตกดนิดนึงนะอ่ะนี่ เห็นไหม จอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับนี่เห็นไหมครับมีระบบ Navigator รองรับมาให้ด้วยรวมไปถึงระบบส่งกำลังต่างๆนะครับนี่สามารถเลือกดูโหมดต่างๆได้ผ่านตัวหน้าจอนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมีระบบคำนวณระยะทาง คำนวณในส่วนของระยะทางการที่รถคันนี้จะสามารถขับได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงๆนะครับผมออปชันฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยนี่ไฟแสดงผลในส่วนของตัวระบบ Air Conditioner มีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ต้องถือว่ามันน่าใช้ลงตัวนะขยับขึ้นมาดูในส่วนของตัวกระจกตัดแสงครับกระจกตัดแสงตัวนี้เป็นออโต้เรียบร้อยมาให้แล้วแล้วก็ฟังก์ชันเมนูที่เพิ่มขึ้นมากับรถคันนี้ก็คือนี่ครับผมออปชันในส่วนของตัวซันรูฟครับตัวนี้มีมาให้พี่วีขออนุญาตกดเปิดนะนี่ขออนุญาตให้ดูนะนี่เห็นไหมครับซันรูฟเปิดออโต้ใช้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะมิติของตัวซันรูฟก็สามารถทำงานได้ง่ายๆผ่านการกดผ่านลักษณะของปุ่มกดทางด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวพี่วีขออนุญาตกดปิดนะจะให้ดูมิติการใช้งานนี่เห็นไหมครับตัวซันรูฟปิดใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้กดเปิดปรับองศาได้ด้วยอันนี้ปรับองศาการเปิดได้เห็นไหมครับแล้วก็ปิดองศาของตำแหน่งการปิดก็ทำง่ายๆผ่านปุ่มที่อยู่บริเวณตรงฝ้าเพดานตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะมันเป็นรถที่น่าใช้จริงๆในราคาที่ออกป้ายแดงล้านกว่าแต่ตอนนี้พี่ๆสามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ตัวนี้ได้ในราคาเพียง 869,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับคันนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคันนี้จริงๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 15,000 เท่านั้นสำหรับเครดิตของคุณลูกค้าที่เข้าเกณฑ์จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ตัวนี้สามารถทักทายมาหาพี่วีได้เลยนะครับตามเบอร์หรือ ช่องทางการติดต่อที่ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับนี่ขออนุญาตเปิดให้ดูโช้คเป็นฝากระโปรงเรียบร้อยพร้อมเลยแบบนี้นะครับเปิดใช้งานง่ายๆคุณสาวๆก็สามารถใช้เจ้ารถ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ตัวนี้ได้แน่นอนนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าฝากระโปรงหน้าเป็นโช้คฝากระโปรงเรียบร้อยเลยและเดี๋ยวพี่วีพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างซึ่งต้องบอกเลยว่าโครงสร้างเราสวยกริบแบบนี้เห็นไหมในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผมไล่ลงมานะนี่ ให้ดูเบ้าโช้คครับงานสวยๆแบบนี้ครับไม่มีไขไม่มีขยับแน่นอนหัวน็อตเดิมๆนะรอยซีลสีต่างๆลักษณะของจุดเม็ดอาร์คจุดสีแต้มสีทุกอย่างเดิมแท้มาจากโรงงาน Honda เลยนะครับนี่เห็นไหมให้ดูกันแบบใกล้ๆละเอียดละเอียดเลยนะครับว่าเป็นจุดแต้มสีเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็ตัวนี้ผสมสารระหว่างตัวน้ำมันกับระบบไฟฟ้านะครับนี่พี่วีสตาร์ทเครื่องไปด้วยนะเครื่องยนต์ก็เดินเรียบปกตินะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยในส่วนของตัวเครื่องยนต์บริษัทเพชรยนต์ตัวเช็คให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็มั่นใจเถอะว่าได้รถในกลุ่มพวกนี้ไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะโช้คฝากระโปรงรวมไปถึงตัวฝากระโปรงหัวน็อตทุกอย่างครับเม็ดอาร์คของเดิมแท้จากโรงงาน Honda มานะครับผมป้ายมก.ให้ดูนี่เห็นไหมป้ายมก.ของเดิมนะครับป้ายเพจที่ติดตั้งมาจากฝากระโปรงแบบนี้ของเดิมโรงงานแน่นอนนะครับจุดเม็ดอาร์คเห็นไหมกลมๆชัดๆเลย สวยๆแบบนี้ไม่มีการบิ้วแต่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับทุกคนเลยนะครับที่อยากได้รถใช้งานดีๆโดยเฉพาะรถที่เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับผมใช้งานในราคาเพียงตอนนี้ 869,000 หายไปเกือบครึ่งแล้วนะสำหรับรถในกลุ่มพวกนี้นะครับรถคันนี้จอดโชว์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 เสรีไทย 95 ถ้าอยากเข้ามาชมตัวจริงอยากเข้ามาทดลองขับจริงนะครับโทรมาหาพี่วีได้เลยตามเบอร์ 0867098787 0866880923 2 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงรับประกันเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับรถ Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 19 เลขไมล์ 100,000 กับ 5,000 โล 869,000 จัดได้เต็มฟรีดาวน์ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 เครดิตดีทักหาพี่วีได้เลยรับรถได้ภายใน 3 ชั่วโมงดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับ279 จัดไปสำหรับรถของคุณลูกค้าที่อยากได้เป็น รถมือ 2 สวยๆดีๆไปใช้ในงานในบ้านสัก1คันสอบถามได้เลยโปรโมชั่นดีๆมีให้พี่เพียบนะครับผมของแถมอยากได้อะไรเพิ่มเติมพี่วีให้ได้พี่วีให้แน่นอนนะครับอยากได้ต้องได้สำหรับรถคันต่อไปสำหรับของคุณลูกค้านะครับที่อยากได้ไปครอบครองก็ทักหาพี่วีมาแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Honda Accord วันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่ติดตามรับชมการนำเสนอและพรีเซนต์รถสวยๆของบริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคันไหนที่มานำเสนอให้กับพี่ๆติดตามฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขอกราบขออภัยด้วยและกลับมาพบเจอกันในรีวิวรถสวยๆแบบนี้โดยมีพี่วีมารีวิวแบบนี้ทุกๆวันนะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ